กิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยากกิจฉังมัดจานะชีวิตตงการมีชีวิตอยู่วันหนึ่งเป็นของหาได้ยากกิจจังสัทธรรมมัดสวนังการได้ฟังธรรมการได้ปฏิบัติและการได้ฟังเรื่องของการหลุดผลนั้นเป็นของหายาก ิโฉพุทธานุมุกปาโทการที่จะมีพระพุทธเจ้าลงมาบังเกิดนั้นก็ยิ่งเป็นของหายากยิ่งทั้งสอย่างที่กล่าวมานี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากที่สุดดังนั้นให้เราตระหนักถึงความโชคดีของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาและเราก็มีอาการครบ32ส มีชีวิตอยู่พอที่จะมีเวลาได้ฟังธรรม